อืมพี่น้องเพื่อน ฉีดยาฆ่าหญ้า น้ำปลาเข่าเนาะอันตรายเนาะครับผม อันตรายย่ำนักก็จะของมายางลกยางเหยียบเนาะพี่น้องก็อันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับผมนี่ ขนาดหญ้ายังตายเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงแล้ว คนเฮาสิเหลือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> จะได้กระมัดระวังไว้เนาะครับผมฉีดยาฆ่าหญ้าในป่าเขากับบ่ กับบ่พิษหยังเนาะครับผมก็แล้วแต่ เนาะครับแต่การใส่การ เห็ดหยังเฮาก็ต้องระมัดระวังเอาเนาะครับผมเบิ่งข้างล่างพี่น้องพูนอยู่ใกล้ๆพุ่น พี่น้องเห็นบ่เนาะเดี๋ยวลุงทองซูมเข้ามาให้เบิ่ง เหลืองเห่ออยู่พุ่นพี่น้องมีแต่หญ้าฆ่าหญ้าทั้งนั้นเลย นะครับพุ่น เหลืองๆแดงๆอยู่พุ่นเลยพี่น้องแน่เม็นบ่เนาะ ครับพุ่นแม่นหมดเลยพี่น้อง นะครับเหม็นกลุ่มอยู่พี่น้องหญ้าฆ่าหญ้าเนาะ ไอ้หญ้าอีหยังเกาะพี่น้องหญ้าฆ่าหญ้าลุงทองก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วล่ะเห็นเพิ่นเว้ากันอยู่ หมาแดงหมาแดงเนาะพี่น้องเนาะ เออหญ้าฆ่าหญ้าหมาแดงเป็นมาฉีด ฝั่งทางนี้ แต่บ่แม่นหน้าลุงทองดอกเด้อพี่น้องเด้อลุงทองบ่ใส่นะครับผม เบิ่งเขางามหลายพี่น้องมีน้ำก็ตัดออกเนาะประสันเป็นเพียบ่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเลย เขางามพูดเป็นงามไอ้นั่น เพิ่นปลูกมันสำปะหลังพี่น้องบ้านเพิ่นก็ได้กินปุ๋ยเนาะ พอจะได้กินปุ๋ยก็มาถือยาฆ่าหญ้าอีก แห้งจะเจ็บจะแสบเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือก็ตายอยู่ครับผมหญ้าตายอยู่ พอจะหญ้าตายแล้วก็เอาน้ำลงเนาะพี่น้องเนาะเอาน้ำลงก็ปล่อยให้เพื่อนนี่นี่เบิ่ง เขาก็เหลืองแน่น้อยนึงพี่น้องก็คงสิบ่มีปัญหา เนาะครับผมเบิ่ง มีแต่หญ้าไอ้ เพิ่นเอิ้นหญ้าอีหยังทางบ้านลุงทองก็เอิ้นหญ้าสมเนาะครับผมหญ้าสม หญ้าผือหญ้ากกหยังนี่ล่ะเนาะพี่น้อง นะครับผมเพิ่นก็เกิดหลาย หญ้าแบบนี้ก็มีทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ มีทั่วไปเลยอันดอกๆนี่ นะครับแต่ว่าลุงทองว่าบ่มีปัญหากับหญ้าหมู่นี่ นะครับผมให้หน้าเฮามีน้ำก็ตัดเลยพี่น้อง บ่ต้องตัดตำนะครับผมตัดเพียงยอดเพียงดอกเลย นะครับเอาน้ำขังให้ท่วมไปเลยนะครับผม ได้พี่น้องบ่มีเหลือ นะครับบ่ต้องฉีดยาก็ได้ เบิ่งพี่น้องผู้เบิ่ง แดงใจวายอยู่พุ่น <laughs> เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะครับเนาะเอออ่ะอันตราย ลุงทองบ่เอาดอกพี่น้องแบบนั้น นะครับผมผู้ใดที่ฉีดก็ฉีดไป นะครับเฮามีวิธีเฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องด้วยที่เฮาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าก็ได้ นะครับผมเฮาแต่งเอาปั่นเอา นี่ นี่ข้าวเหนียวลุงทองเอาไปท่านเอาปุ๋ยมาหว่านดอกพี่น้องนี่ <laughs> นี่ นี่ข้าวเหนียวงานหนึ่งเนาะครับผมนี่เหลืองหมดแล้วละ นะครับผมน้ำก็ มีแน่อยู่พี่น้องนี่น้ำก็มีแน่ตั้งแต่ด้นๆอะไรนี่ลุงทองเอามาขังไว้นี่ นะครับบาหญ้าเพิ่นหลายลุงทองก็เลย เอามาขังบ่ได้เป่งออกเลยบาดนี่ เห็นบ่พี่น้องหญ้าเป็นดอก พูดพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวลุงทองซูมเข้ามาให้เบิ่ง นี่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  นะครับเพิ่นเพิ่นออกดอกมันแก่ต้นไปเพิ่นก็ตายได้พี่น้อง นะครับผมสำหรับหญ้า หญ้ากกหญ้าหยังนี่มันบ่บ่ปัญหาเลยพี่น้องนะครับผม บ่ปัญหากับหน้าเขาเฮาสันส่วนน้อยเนาะครับผมสันส่วนหลายก็อ่ะก็มีปัญหาคือกัน เพิ่นสิพาเขาเฮาล่มเนาะครับผมปกคลุม นะครับใส่เครื่องตัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องตัดเลย ตัดก็บ่ได้ลงทุนหลายดอกพี่น้องการตัดเขาเนาะ ตัดเขาเดียวก็หมดหน้าแล้วเนาะครับผม ฮะประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องพา มารับชมเนาะ เขาของลุงทองครับ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับผม นี่ นะครับก็เหลือแต่ หาปุ๋ยมาหว่านเนาะพี่น้องเนาะ หาปุ๋ยมาหว่าน เล่งต้นเล่ง อันนี้ให้เพื่อนดังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ